ามนาที มักไข่กรอบ ขี้ช้าก็มักไข่กรอบ มันมันจะไม่แข็งเด้ มันจะบ่แข็ง พี่ชามันจะเรียกไข่นิ่ม เวลาต้มแบบไข่อันขาวบ่แข็ง ไข่นิ่ม ไข่นุ่มมันว่า นางซื้อไข่นุ่มมาจากไหนสัน ทำเองซั่นดอก มันต้มเกินเวลาแล้วก็สุกคักสุกแน่แค้นแล้วบัดนี้กินไข่แดง แค้นคอคักๆแล้วบัดนี้ และไข่ที่เพิ่งเอาออกจากรกรังใหม่นะ ต้มบ่ได้ต้มแล้วปอกบ่ดี ต้องทิ้งไว้สองสามมื้อ มันนั่นซื้อมาใหม่ๆนะต้มแล้วว่าเฮ้ยติดเปลือกจิบหายเลย ก็ลืมถามเขาซะแม้ว่าไข่เพิ่งเอาออกจากกรกบ่ว่าซั่น ปกติเขาจะบอกว่าอย่าเพิ่งต้มนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าร้านไข่ไม่ดี
อืม กุ้งอะ เพราะว่าโลเท่าใดนี่กุ้ง
สามร้อยป่ะ
สามร้อยกว่าบาท
แล้วแชทมาบอกป่ะ
บ่แหล้ว
อยู่ไส
มันอยู่ในเพจนี่
อ๋อเพจของอันบิ๊กซีหรือโลตัส
โลตัส
<coughs> ใส่เพชรไหม อยากไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม อยากไปบิ๊กซี ไปทำไม ไปทำไม อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ เค เอฟ ซี อะไรเขียวชามัทฉะ อันตีนมันยังขาวก็มือกูอีกสุ
ใส่ถุงเท้า
อันไปดำหน้าถุงมือกับใส่ครับพี่น้อง
อันนี้หากว่าได้ใส่ประมาณสองมื้อ มื้อขายของ แต่ แต่ตอนที่ไปหั้น
เบิ่ง
โอ้ โคตรขาวเลย
<laughs> อันมือดำน้าว่าใส่ถุงมือกับตีนพี่น้องเอ้ยคนละเรื่องเลย แล้วมันมานั่งอยู่ลมดิบัดนี้มึงอย่าจื้อดับ
ขายแดด
ไอแดดไอลมลมก็เป็นเหตุเด้
อยู่ลุ่มก็ดีคือกันเดะเนาะ บ่ได้ยินเสียงบ้านเมืองผู้ใด
อืม
สบาย
อยู่บ้านก็บ่ได้ยินถ้าบ่ออกไปไส
ได้ยินอยู่เก่า
<laughs> เอาข้างบ้านเว้าแรงซั่นบ่
บ่แหล้ว ข้ามถนนเดะ
บ่
ยายอ้อมทั้งคัก
อ๋อ
มา
บ้านติดถนน สมมุติเนาะ
ติดถนนก็
ย้อนเวลากลับไปได้เนาะ อันตรงนี้ก็แล้วเบิดทั่วโดดีนะ แล้วก็มีตรงนี้นะก็สิ
อืม
perfect นะ ย้อนเวลากลับไปได้ก็เดินหน้าต่อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการกดใจนะฮะโกกดไลค์
มันก็สิมีมื้อของมื้อจ้ะ
เขียวมัทฉะค่ะ ตีนนั่นลูกค้ากับเบิ่งมือไม่ค่ามึงเนาะมือสาง แม่งตีนกับมือ
เด้เด้อ
อืม มือมันตุ้ยเห็นไหมเมื่อกี้นี้เธอเงืองขึ้นมาทำไมเนี่ย เงืองขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บเลย เดินมาไหม ยังบ่แห้งเงยขึ้นมาตำมือฉันกิน
แต่ สมมุติว่าเด้อ ข้อยสิบ่ปลูกเอง ข้อยสิบ้าออก ข้อยสิไปปลูกแก่พู้นเลย
มากไง
สมมุติ
เออ ก็สมมุติว่ามากไง
นั่งร้านไปไว้แก่พู้น
อืม สีมัสะสวยไหมทุกคน เขียวมัทฉะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศทุ่งนา
อืม
จิบกาแฟครันชี่ครันชี่นี่กาแฟเย็น อืม บางนานนะถึกลม มาค่ะทุกคน โดดออกพื้นที่เถื่อก็สิบ่ายสามแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปรับหลาน